ไอเพลงลงเรือผมก็เคยฟังอยู่หนึ่งเพลง
เฮ้ย มันรุ่นเดียวกันพวกเรามันรุ่นเดียวกันเรามันแพร่ระบาด
แต่มันคนละลงเรือไง
เอาอันนั้นลงเรืออะไร
ผมลงเรือน้อยลำบักใหญ่
เอาตี
ไปคนเดียวกับผู้สาว
เอาไหมเอาไหมเอาหนึ่งสองสาม
ลงเรือน้อยลำบักใหญ่ ไปคนเดียวกับผู้สาวเห็นพี่หัวโล้นผมยาว ถือปืนสั้นกระบอกยาวๆขี่ม้าขาวตัวดำๆ
ลงเรือน้อยลอยลม พอถึงเมืองพลก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยใหญ่มีทั้งหอยน้อยตัวเล็กนิดเดียวเอาหอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำ แต่หอยดำๆฉันดึกลงน้ำไปเลยเชียว หอยบิดหอยเบี้ยวขายกิโลละบาทเดียวพอได้แค่นี้ ซื้อบาทเดียวขายแทนกิโล อุ้ยเรามันคนละสำนักกันวะ ไม่เลยแล้วชาละวันคงที่มีอันอื่นไหม ชาละวันคงที่มีทางที่คนเสพอยู่โรงเรียนอ่ะ
ชัดชาดารัด
มันชาละวันตรงไหนวะ
เอาเหรอคนละชัด
ชาละวันคงที่จระเข้สันติธรรมพลาทุ่งของท่านวันติดาชาติเสมิดาเลี้ยงเมียมาเลี้ยงหมาเลี้ยงพอทำนี่แค่ไหน ไม่มี
ไม่มีแล้ว
โอ้แต่ก่อนโอ้ยรู้จักเพลงแบบนี้เยอะมาก
เพลงแบบดีๆดีๆ
เพลงจังไร โทรศัพท์แม่ซื้อให้ อันสมัยโทรศัพท์อันตะกี้มีไฟนั่นแหละมีไฟโอ้ยลำโพงเต็มหลังโทรศัพท์อยู่เนาะ โหลดเอาแต่แนวเดียว
เพลง
โหลดเอาแต่แนวเดียวตะกี้
โหลดเอาแต่เพลงแปลกๆเหรอครับ
คิปโป้
ผมกำลังมองเขาอยู่เขารถดับเพลิงมาด้วยวันนี้
เหรอ
เขาพร้อมที่จะมาดับไฟให้กับผมแล้ว เอาอย่างนี้ไหม เธอร้องเธอก็โดนไปส่วนเราไม่ร้องเราเต้นอย่างเดียว
สติ
แล้วเธอก็โดนกับนักดนตรีไป เอาจะไม่หารเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ เขาเอาเป็นวันเลยนะ หมดเลยนะค่าตัวนุกไปหมดเลยนะ
วันละ10-20เหรอ
3-4 หมื่นเลย เอาเพลงนั้นไม่อย่าเพิ่งฟังเอาเพลงจังไรหน่อยเนาะ เพลงจังไรเลยช่วงนี้
เคยคิดว่าเพลงอะไรจังไรที่สุดในชีวิตครับ
อ๋อก็เปิดให้ฟังบ่อยๆอยู่นะ
ตั้งวงกินเหล้า มันเปิดเพลงเข้าไปใน YouTube บางทีก็คิดว่าเพลงจังไรแบบนี้มันอยู่ใน YouTube ก็มีด้วยเหรอ
มันไม่โดนแบนเนาะ
เพลงอะไรนะครับ
อุ้ยพูดไม่ได้สิ